เรียนท่านสื่อมวลชน ที่เคารพนะครับวันนี้ ผมได้รับ หนังสือ จากทาง ประธานมูลนิธิรณรงค์ทวงทวงคืนความยุติธรรมในสังคม สำหรับประเด็นในการเข้ามาเพื่อที่จะให้ทาง สภาผู้แทนราษฎรซึ่งผมก็ถามว่า ทำไมไม่ไปยื่นกับคณะกรรมาธิการที่มีอยู่ในสภา ท่านบอกว่าเนื่องจากว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มีผลกระทบต่อ พี่น้องประชาชนในวงกว้างซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับคณะกรรมาธิการคณะใดคณะหนึ่งโดยเฉพาะเนื่องจากว่ามันเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับ การโฆษณาให้เกิดความหลงเชื่อ ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของความเชื่อทางศาสนาความเชื่อทางด้าน การแสวงหาผลประโยชน์ซึ่งอาจจะกระทบต่อพี่น้องประชาชนจำนวนมาก ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมก็บอกว่ายินดีที่จะ มารับหนังสือแล้วก็จะให้คณะ ที่ปรึกษาทางกฎหมายเนี่ยได้พิจารณาว่าเรื่องร้องเรียนของทางมูลนิธิทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนั้นเนี่ย จะสามารถที่จะเข้าไปสู่คณะกรรมาธิการหรือมี การทำงานที่จะสามารถแก้ไขปัญหาที่เยียวยาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้หรือไม่นะครับก็ ในเบื้องต้นนี้ก็ยินดีที่จะรับไปพิจารณาแล้วก็จะหาทางในการที่จะประสาน กับทางคณะกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะว่า ทราบว่าเกี่ยวข้องกับหลายๆส่วนด้วยกันทั้งในเรื่องของศาสนาทั้งด้านของกฎหมาย ทั้งด้านการคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งซึ่งจะต้องมีข้อตกลงร่วมกันว่าถ้าหากว่าเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาของกรรมาธิการแล้วเนี่ยจะบริหารจัดการยังไงครับในเบื้องต้นนี้ก็ยินดีที่จะ รับ หนังสือข้อร้องเรียนของทางมูลนิธิ ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับไว้สำหรับการพิจารณาสำหรับการทำงานของสภาผู้แทนราษฎรต่อไปครับ ท่านทนายรณรงค์มีอะไรไหมครับ
ก็ ต้องขอบพระคุณท่านที่ให้เกียรติพวกเราเข้ามาในสภาด้วยนะครับเรา ตั้งใจเอาเรื่องนี้เข้ามายื่นเพราะว่ามีผู้วิเศษที่อวดอ้างอุตริ อวดอ้างอุตริก็ไม่เท่าไหร่ครับท่านแต่ว่าเขามาให้ประชาชนที่แสวงหาทางหลุดพ้นตามธรรมะของศาสนาพุทธเอาไปเอี่ยวกันกับพญานาคไปเอี่ยวกับร่างทรง แล้วชาวบ้านนะครับที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาก็ถูกหลอกให้ต้องบริจาคให้ซื้อของที่ไม่ไม่ควรต้องซื้อลูกแก้วใน Shopee Lazada ขายอยู่สองร้อยมาขายแล้วห้าหมื่นอย่างเงี้ย แล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้หนักกว่านั้นก็คือเมื่อวานเนี่ยผมเสียใจมากที่เขาต้องมาผ่อนเครื่องรางของขลัง คนที่ไม่มีตังค์ยังต้องมาผ่อนเครื่องรางของขลังผมว่ามันไม่ใช่แล้ว ถ้าเราจะไม่มีหน่วยงานไหนช่วยกันเนี่ยผมสงสารและเป็นห่วงประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อแต่บางคนยังไม่รู้ตัว ยังไม่รู้ตัวว่าตกเป็นเหยื่อ หมดทั้งเงินหมดทั้งอะไรหลายอย่างแต่ก็ไม่กล้าออกมา บางคนเนี่ยกระซิบแผ่นดินไหวคนก็แหกแตกตื่นแต่ก็ไม่มีใครจัดการเป็นกิจจลักษณะ บางคนบอกให้ไปบูชาองค์เทพเทวดาหลอกเข้าวัดให้บริจาคแต่เงินไม่เข้าวัดก็มีคือวันนี้เลยต้องมาขอพึ่งทางรัฐสภาให้ช่วยหาทางออกให้กับสังคมด้วยครับ เรารับเรื่องพวกนี้บ่อยมากแล้วเราก็เจอปัญหาว่ากฎหมายบางข้ออาจจะไปไม่ถึงเขาเขาก็เลยยิ้มเยาะเย้ย พวกเรา ว่าพวกเราโง่เอง ที่ไปหลงเชื่อ แต่ถ้าบอกว่าพวกเราโง่เอง ผมก็ต้องกลับมาพึ่งกลไกของรัฐที่จะปกป้องพวกเราด้วย
โอเคครับ โอเคครับยินดีฮะยินดีครับยินดีนะครับ
ขอบพระคุณครับท่าน
ครับแค่นี้ก่อนนะ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ